สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอลิสาอีกแล้วนะคะ วันนี้อลิสาจะพาทุกท่านไปพบกับ สิบ สิ่งที่น่าทึ่งที่เกิดขึ้นใต้พื้นดินกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการทดลองทางวิทยาศาสตร์ สิ่งมีชีวิตที่น่าตื่นตาตื่นใจ หรือแม้กระทั่งประวัติศาสตร์อันดำมืด บางอย่างอาจอยู่ลึกเพียงไม่กี่เมตร บางอย่างอาจลึกหลายกิโลเมตร บางเรื่องต้องใช้งบประมาณมหาศาลและทีมนักวิจัยระดับโลก บางเรื่องแค่ใช้พลั่วและไฟฉายธรรมดาก็พอ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง สิบ การค้นหาสสารมืด ณ เหมืองทองเก่าที่ถูกทิ้งร้าง ใต้ภูเขาแบล็คฮิลล์ในรัฐเซาท์ดาโคตาของสหรัฐอเมริกา มีการขุดลึกลงไปในพื้นดินกว่า หนึ่ง ไมล์หรือ หนึ่งจุดหก กิโลเมตร นักวิทยาศาสตร์กว่า สองร้อยห้าสิบ ท่านจาก สามสิบเจ็ด องค์กรทั่วโลก ได้ร่วมกันสร้างห้องปฏิบัติการวิจัยขนาดใหญ่ขึ้นที่นี่ เรียกว่าห้องปฏิบัติการวิจัยใต้ดินแซนฟอร์ด โดยมีเป้าหมายเพื่อศึกษาและไขปริศนาเกี่ยวกับสสารมืด ที่ยังคงเป็นความลับของจักรวาลมาจนถึงปัจจุบัน การทดลองนี้ใช้ชื่อว่าลุกเซปลิน เป็นการนำแท้งบรรจุของเหลวซีนอนขนาด ห้า ฟุต มาใช้ในการตรวจจับอนุภาคลึกลับที่เรียกว่าวิน หวังว่าเมื่อสสารมืดผ่านเข้ามาในแท้ง มันจะชนกับอะตอมของซีนอนทำให้เกิดแสงวูบขึ้นมา นักวิทยาศาสตร์จึงสามารถสังเกตการปรากฏการณ์นี้ได้ การทดลองนี้จะดำเนินไปราว ห้า ปีเพื่อค้นหาสสารที่มองไม่เห็น แต่คาดว่ามีมวลมากกว่าสสารธรรมดาในจักรวาลถึง ห้า เท่า การค้นพบนี้จะช่วยไขปริศนาการกำเนิดและองค์ประกอบของจักรวาลได้อย่างแน่นอน เก้า สองหมื่น ศพใต้สวนสาธารณะ ย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด เมืองนิวยอร์กได้ตัดสินใจซื้อที่ดินผืนหนึ่งนอกเมือง เพื่อใช้เป็นสุสานสำหรับผู้ยากไร้ อาชญากร คนไร้ญาติ และผู้เสียชีวิตจากโรคระบาด ด้วยคิดว่ากรุงนิวยอร์กจะไม่มีทางขยายออกไปไกลถึงหนึ่งไมล์ เพราะตอนนั้นพื้นที่ดังกล่าวอยู่ห่างจากเมืองไปทางเหนือ เพียงแค่ไม่ถึงหนึ่งไมล์เท่านั้น แต่ใครจะไปคิดล่ะคะ ว่าเพียงไม่กี่ปีต่อมา มหันตภัยอย่างไข้เหลืองจะระบาดหนักในนิวยอร์ก ผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมาก จนสุสานแห่งนี้เต็มภายในเวลาอันสั้น และด้วยการเติบโตของเมืองที่เกินคาดเดา ในปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด นายกเทศมนตรีฟิลิปโฮน จึงประกาศเปลี่ยนสุสานเก่าให้กลายเป็นสวนสาธารณะ โดยไม่มีการขุดย้ายหลุมศพแต่อย่างใด เพื่อเพิ่มมูลค่าที่ดินบริเวณโดยรอบ ซึ่งก็ได้ผลเกินคาด เพราะที่ดินบริเวณนั้น ราคาพุ่งขึ้นกว่า สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลาเพียง ห้า ปี กลายเป็นย่านการศึกษาของมหาวิทยาลัยนิวยอร์ก หลังจากนั้น สวนสาธารณะแห่งนี้ก็ถูกใช้งานอย่างไม่รู้ที่มาที่ไปมาโดยตลอด ปัจจุบันเป็นที่รู้จักกันในชื่อวอชิงตันสแควร์พาร์ค สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญใจกลางกรุงนิวยอร์กที่ผู้คนนิยมมาพักผ่อน แต่ใครจะรู้ว่าใต้ทางเท้าและสนามหญ้าอันร่มรื่นนี้ ยังมีหลุมศพนับหมื่นหลับไหลอยู่โดยไม่รู้ตัว ตามประมาณการ น่าจะมีศพมากกว่า สองหมื่น ร่าง ฝังอยู่ใต้ดินของวอชิงตันสแควร์พาร์ค นับตั้งแต่ครั้งที่ยังเป็นสุสานร้างนอกเมืองเลยทีเดียวค่ะ แปด สิ่งมีชีวิตพันธุ์อึดที่อยู่ลึกใต้ทวีปน้ำแข็ง เมื่อปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบความหลากหลายทางชีวภาพที่น่าตื่นตาตื่นใจ บนพื้นมหาสมุทรที่อยู่ลึกลงไปกว่า สองร้อย เมตร ใต้แผ่นน้ำแข็งอันหนาวเหน็บของทวีปแอนตาร์กติกา ในบริเวณที่เรียกว่าแอ่งน้ำแข็งเอ็กซ์ตรอม ซึ่งแม้จะมีสภาพแวดล้อมที่ไม่มีแสงสว่างเลย และมีอุณหภูมิต่ำกว่าจุดเยือกแข็งถึง สอง องศาเซลเซียส แต่กลับเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตนับสิบชนิด ที่สามารถปรับตัวให้เข้ากับที่นี่ได้อย่างน่าเหลือเชื่อ จากการสำรวจด้วยกล้องที่หย่อนลงไปในหลุมเจาะลึกกว่า หกสิบ ชั้น นักวิจัยพบสิ่งมีชีวิตราว เจ็ดสิบเจ็ด สายพันธุ์ เช่น หนอนทะเลหลากหลายชนิดและสัตว์ในกลุ่มมอส หรือเคยมีการพบฟองน้ำทะเลบางชนิด ที่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ในระดับความลึกกว่าครึ่งไมล์ใต้ทวีปน้ำแข็ง ซึ่งนักวิทยาศาสตร์เปรียบเปรยว่า เหมือนกับการไปเจอป่าฝนเขตร้อนกลางทะเลทรายซาฮารา แม้ความลึกจะยังสู้สถิติเดิมไม่ได้ แต่การค้นพบชีวิตที่หลากหลายในสถานที่เช่นนี้ ก็ทำให้เราตระหนักว่า โลกนี้ยังมีสิ่งมีชีวิตอะไรอีกมากมายให้เราไปสำรวจค้นหา ผลการวิจัยชี้ว่า รูปแบบการดำรงชีวิตเช่นนี้อาจเกิดขึ้นมานานหลายพันปีแล้ว จากการกำหนดอายุคาร์บอนของซากตัวอย่าง พบว่ามีอายุย้อนไปได้ถึงราว หกพัน ปี และอาจเป็นข้อบ่งชี้ว่า สิ่งมีชีวิตสามารถเอาตัวรอดผ่านยุคน้ำแข็งหลายครั้งในอดีตมาได้อย่างไร นอกจากนี้ยังพบร่องรอยจุลชีพขนาดเล็กในตะกอนดินใต้แอนตาร์กติกาด้วย ซึ่งมีลักษณะเป็นอนุภาคหินแตกละเอียด น่าจะเป็นแหล่งสารอาหารของสิ่งมีชีวิตพวกนี้ แม้งานศึกษาชีวิตใต้ทวีปน้ำแข็งนี้ยังอยู่ในขั้นเริ่มต้น แต่ก็ชวนให้เรานึกถึงสมมุติฐานเรื่องมวลน้ำแข็งใต้ผิวดาวเคราะห์อย่างเอนเซลาดัสและยูโรปา ซึ่งอาจเป็นจุดกำเนิดของสิ่งมีชีวิตประหลาดในอวกาศก็เป็นได้ เหมือนดั่งที่เราได้เห็นในอุโมงค์น้ำแข็งใต้แอนตาร์กติกาแห่งนี้นั่นเองค่ะ เจ็ด เมืองใต้เมือง ถ้าจะพูดถึงเมืองที่หนาวที่สุดในโลก หลายคนนึกถึงเมืองในรัสเซียหรือแคนาดา อย่างเช่นเอ็ดมันตัน ที่มีอุณหภูมิเฉลี่ยในฤดูหนาว ราวติดลบ สิบแปดจุดแปด องศาเซลเซียส หรือออตตาวาที่ติดลบ ยี่สิบจุดสาม องศา แต่มอนทรีออลก็ไม่ธรรมดา เพราะเป็นเมืองขนาดใหญ่ ที่มีอุณหภูมิเฉลี่ยในฤดูหนาวถึงติดลบ หกจุดสอง องศาเซลเซียส ทั้งที่มีประชากรในเมืองถึง สี่จุดสอง ล้านคน ทำให้ถือเป็นเมืองขนาดใหญ่ที่หนาวที่สุดเป็นอันดับสองของโลก รองจากฮาร์บินประเทศจีน และเนื่องด้วยมันตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเซนต์ลอเรนซ์พอดี ก็ทำให้ลมหนาวพัดผ่านเข้ามาอย่างจัดจ้าน และรู้สึกหนาวเยือกยิ่งกว่าสถิติที่บันทึกไว้อีก ชาวมอนทรีออลจึงมีวิธีหลบหนาวที่ชาญฉลาดอย่างน่าทึ่ง นั่นคือการสร้างเมืองใต้เมืองขึ้นมา โดยขุดอุโมงค์ใต้ดินยาวกว่า สามสิบสอง กิโลเมตร เชื่อมต่อสถานที่สำคัญสำคัญไว้ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือน อาคารสำนักงาน ศูนย์การค้า โรงแรม มหาวิทยาลัย และอื่นๆ ทำให้ผู้คนสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติในช่วงหน้าหนาว โดยไม่ต้องออกไปเจอความหนาวเหน็บเลยแม้แต่นิดเดียว มีคนจำนวนไม่น้อยที่ทำงานในตัวเมือง แต่ไม่เคยต้องพกเสื้อโค้ทไปทำงานเลย เพราะวันๆ เดินทางผ่านอุโมงค์ใต้ดินจากสถานีรถไฟฟ้าไปออฟฟิศ แวะทานข้าวและช้อปปิ้งโดยไม่ต้องเหยียบพื้นดินด้านบนเลยแม้แต่ก้าวเดียว เช่นเดียวกับนักเรียนนักศึกษาที่ออกจากหอพักไปเรียน แวะห้องสมุด โรงยิม ห้างสรรพสินค้า โดยไม่ต้องสวมเสื้อกันหนาวหนาๆให้รกรุงรัง ใครที่มาเที่ยวมอนทรีออลแล้วไม่ลองสัมผัสวิถีชีวิตใต้ดินนี้ ดูถือว่ามาไม่ถึงเลยทีเดียว เพราะสถานที่แห่งนี้ไม่ได้ให้บริการแค่เพียงการสัญจรเท่านั้น แต่ยังอัดแน่นไปด้วยร้านค้า ร้านอาหาร และแหล่งบันเทิงต่างๆมากมาย ทั้งโรงภาพยนตร์ พิพิธภัณฑ์ สเก็ตน้ำแข็ง และแม้กระทั่งแกลเลอรี่ศิลปะ ระบบอุโมงค์ใต้ดินนี้เริ่มต้นตั้งแต่ทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ และค่อยๆขยายเพิ่มเติมเรื่อยมา ทำให้เป็นเมืองใต้ดินที่ใหญ่ที่สุดในโลก ได้รับการบันทึกใน Guinness World Records อย่างเป็นทางการเลยทีเดียว ปัจจุบัน ระบบนี้เชื่อมกับอาคารกว่า สองพัน แห่ง และมีบันไดทางเข้าออกมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ จุด หก ตำนานสมบัติบนเกาะเล็กๆ เชื่อกันว่าบนเกาะโอ๊ก ซึ่งตั้งอยู่นอกชายฝั่งโนวาสโกเชียของแคนาดา มีสมบัติล้ำค่าถูกซ่อนอยู่ในดินลึกลงไป ไม่ว่าจะเป็นสมบัติของกัปตันคิปและเอ็ดเวิร์ดแบล็กบีทิช หรือแม้กระทั่งทองคำของอัศวินเทมพลาร์ มีนักล่าสมบัติจากทั่วสารทิศ พากันมาขุดค้นบนเกาะนี้อย่างต่อเนื่องยาวนานกว่าสองศตวรรษ แต่ก็ยังไม่มีใครพบสมบัติเลยสักครั้ง ในปี สองพันหก สองพี่น้องตระกูลลาจิน่าจากรัฐมิชิแกน ได้ซื้อหุ้นครึ่งหนึ่งของบริษัทที่เป็นเจ้าของเกาะนี้ และเริ่มผจญภัยตามล่าหาสมบัติอีกครั้ง พวกเขาได้สร้างรายการทีวีเรียลิตี้เกี่ยวกับการล่าสมบัติของพวกเขาขึ้นมา ชื่อว่าคำสาปแห่งเกาะโอ๊ก ออกอากาศมาแล้วหลายซีซั่น แต่ก็ยังคงไม่พบสมบัติที่ถูกกล่าวขานแต่อย่างใด มีเพียงวัตถุโบราณจิปาถะที่ขุดพบ แล้วก็สันนิษฐานกันไปเอง ว่ามันน่าจะเป็นหลักฐานที่บ่งชี้ว่ามีสมบัติซ่อนอยู่ แต่จะอยู่ที่ไหนบนเกาะกันแน่ ก็ยังคงเป็นปริศนา ห้า หลุมศพของเหล่านาซี ที่ลานจอดรถแห่งหนึ่งในกรุงเบอร์ลินประเทศเยอรมนี ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากอนุสรณ์สถานร่วมรำลึกถึงชาวยิวที่ถูกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ใต้ดินลึกลงไปเพียงไม่กี่ฟุต เคยเป็นที่ตั้งของหลุมหลบภัยที่อดอล์ฟฮิตเลอร์ ใช้เป็นที่หลบซ่อนในช่วงปลายสงครามโลกครั้งที่สอง และเป็นที่ที่เขาได้จบชีวิตลงด้วยการฆ่าตัวตายในที่สุด ฮิตเลอร์ก็ได้ย้ายเข้ามาอยู่ในบังเกอร์นี้เมื่อวันที่ สิบหก มกราคม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เมื่อการโจมตีทางอากาศในเบอร์ลินทวีความรุนแรงขึ้น จนเสี่ยงเกินกว่าจะอาศัยอยู่บนพื้นดินต่อไปได้ เขาใช้ชีวิตสามเดือนครึ่งสุดท้ายของชีวิตอยู่ใต้ดิน ฉลองวันเกิดครั้งสุดท้ายที่นี่ โดยของขวัญที่ได้รับคือเสียงระเบิดครั้งแรกจากกองทัพโซเวียตที่เข้าโจมตีเบอร์ลิน เก้าวันหลังจากนั้น เขาแต่งงานกับแฟนสาว นามว่าเอวาบราวน์ และฆ่าตัวตายด้วยกันในวันถัดมา หลังสงคราม รัฐบาลเยอรมนีตัดสินใจเทคอนกรีตปิดทางเข้าบังเกอร์ เพราะกลัวจะมีการบูชาฮิตเลอร์หรือทำลายสถานที่เพื่อแก้แค้น อย่างไรก็ตาม ยังคงมีผู้คนแอบเข้ามาขีดเขียนข้อความและสัญลักษณ์ต่อต้านฮิตเลอร์อยู่บ่อยครั้ง ปัจจุบันจึงไม่มีป้ายหรือสิ่งใดบ่งบอกความสำคัญของสถานที่แห่งนี้เลย มีเพียงลานจอดรถธรรมดาให้เห็นเท่านั้น สี่ อุโมงค์ลำเลียงยาเสพติด การสร้างกำแพงยาวกว่า สองพัน ไมล์ หรือ สามพันสองร้อยสิบแปด กิโลเมตรตามแนวชายแดนสหรัฐอเมริกาเม็กซิโก อาจช่วยยับยั้งปัญหาผู้อพยพผิดกฎหมายได้บ้าง แต่ดูเหมือนจะไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่กับการลักลอบขนยาเสพติด เนื่องจากกลุ่มค้ายาชาวเม็กซิกัน มีทรัพยากรและแรงจูงใจมากพอที่จะขุดอุโมงค์ใต้ดินยาวหลายกิโลเมตรเพื่อหลบเลี่ยงการจับกุม เมืองชายแดนอย่างซานดิเอโกที่ติดกับเม็กซิโก มักถูกเลือกให้เป็นปลายทางการลำเลียงยา เพราะมีย่านอุตสาหกรรมและโกดังมากมายที่ให้ความเป็นส่วนตัวสูง ด่านศุลกากรและหน่วยปราบปรามยาเสพติดของสหรัฐ จึงตั้งหน่วยปฏิบัติการอุโมงค์ขึ้นมาเพื่อจับกุมอุโมงค์ลับเหล่านี้โดยเฉพาะ ในเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบ ด่านศุลกากรจับกุมอุโมงค์ยาว หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร ลึก เก้า เมตร ในย่านโอเตเมซาของซานดิเอโก นับเป็นอุโมงค์ที่ใหญ่ที่สุดและซับซ้อนที่สุด มีระบบรถไฟ ลิฟต์ขนส่ง ระบบระบายอากาศ ระบบไฟฟ้า และระบบระบายน้ำในตัว สามารถลำเลียงโคเคน ห้าร้อยเก้าสิบ กิโลกรัม มูลค่ากว่า สามสิบ ล้านเหรียญสหรัฐได้ในคราวเดียว ตำรวจตั้งชื่อเล่นให้อุโมงค์นี้ว่าบาฮาเมโทรหรือรถไฟใต้ดินบาฮา สาม ประตูสู่นรก ที่ทะเลทรายคาราคุมในเติร์กเมนิสถาน มีสถานที่ท่องเที่ยวสุดแปลกตาที่ดึงดูดผู้คนจากทั่วโลก เรียกว่าหลุมก๊าซดาวาซาหรือที่นักท่องเที่ยวขนานนามว่าประตูสู่นรก เรื่องมีอยู่ว่า ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด สมัยที่เติร์กเมนิสถานยังเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียต ทีมนักธรณีวิทยาโซเวียตได้เดินทางมาสำรวจทะเลทรายแห่งนี้เพื่อหาปิโตรเลียม เมื่อพบแหล่งก๊าซขนาดใหญ่ พวกเขาจึงตั้งแท่นขุดเจาะลงไป แต่ดันไปเจอโพรงก๊าซขนาดใหญ่เข้าโดยไม่ตั้งใจ แรงดันจากก๊าซทำให้ดินทรุดตัวลงไปเป็นหลุม ที่มีความลึกกว่า ยี่สิบ เมตรและกว้าง เจ็ดสิบ เมตร กลืนแท่นขุดเจาะจมหายไปในพริบตา ทำให้สัตว์ป่าในบริเวณนั้นเริ่มทยอยล้มตายจากก๊าซมีเทนที่เป็นพิษและอาจติดไฟระเบิดได้ง่าย นักวิทยาศาสตร์จึงคิดว่าวิธีกำจัดมันคือจุดไฟเผา โดยหวังว่าก๊าซจะหมดไปภายในไม่กี่สัปดาห์ แต่ปรากฏว่าการคำนวณของพวกเขาคลาดเคลื่อนไปเล็กน้อย เปลวไฟในหลุมนรกแห่งนี้ลุกไหม้ต่อเนื่องมานานกว่า ห้าสิบ ปีแล้วจนถึงปัจจุบัน กลายเป็นทั้งความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติ และอนุสรณ์แห่งความโง่เขลาของมนุษย์ไปพร้อมๆกัน สอง ต้นไม้พูดได้ งานศึกษาล่าสุดยืนยันว่า ต้นไม้ฉลาดและมีปฏิสัมพันธ์กันมากกว่าที่เราคิด ใต้ดินนั้น เครือข่ายรากของมันเชื่อมโยงถึงกันผ่านเชื้อรา แบคทีเรีย และสิ่งมีชีวิตเล็กๆอื่นๆ ทำให้ต้นไม้สามารถรับส่งข้อมูลเกี่ยวกับปัจจัยแวดล้อม เช่นภัยแล้ง โรคระบาด สารอาหาร หรือสารพิษในดินไปมาระหว่างกันได้ ที่น่าสนใจคือ ต้นไม้ยังสามารถให้ยืมสารอาหารและน้ำระหว่างกันผ่านเครือข่ายนี้ด้วย แสดงถึงแนวคิดเรื่องการอยู่ร่วมกันอย่างมีน้ำใจ แทนการแข่งขันเอาตัวรอดเพียงอย่างเดียว นักวิจัยเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า World Wide Web แห่งพงไพร ซึ่งเชื่อว่ามีอายุเก่าแก่กว่า World Wide Web ของมนุษย์ถึง ห้าร้อย ล้านปีเลยทีเดียว ในปี สองพันสิบเก้า มีการทำแผนที่เครือข่ายใต้ดินของต้นไม้เป็นครั้งแรกของโลก โดยเก็บข้อมูลจากพลอตป่ากว่า หนึ่งจุดสอง ล้านแห่ง ครอบคลุมต้นไม้ราว สามหมื่น สายพันธุ์ เผยให้เห็นความสำคัญของระบบนิเวศใต้ดิน ที่ช่วยเก็บกักคาร์บอนและชะลอการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ แต่ก็มีความเปราะบางต่อภาวะโลกร้อนอย่างมากด้วย หนึ่ง สิ่งมีชีวิตที่ใหญ่ที่สุดในโลก มาถึงอันดับหนึ่งกันแล้วนะคะ ใครหลายคนอาจเดากันได้ว่า สิ่งมีชีวิตที่ใหญ่ที่สุดในโลกคือวาฬสีน้ำเงิน หรือบางคนอาจตอบว่าต้นไม้ยักษ์สคัวยาที่มีความสูงถึง แปดสิบสี่ เมตร และเส้นรอบวงถึง สิบเอ็ด เมตร แต่จริงๆ แล้วคำตอบที่ถูกต้องอยู่ลึกลงไปใต้ดินค่ะ สิ่งมีชีวิตที่ว่านี้คือเชื้อราอะมิลาเรียออสโตแยชนิดหนึ่ง ที่มีขนาดครอบคลุมพื้นที่ สามจุดห้า ตารางไมล์ หรือ เก้า ตารางกิโลเมตร ในป่าแห่งชาติเมาฮิเยอร์ รัฐออริกอนประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งถูกค้นพบในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด มันมีอายุประมาณ สองพันสี่ร้อย ถึง แปดพันหกร้อยห้าสิบ ปีเลยทีเดียวค่ะ เหตุผลที่ผู้คนส่วนใหญ่ไม่รู้จักสิ่งมีชีวิตที่ใหญ่ที่สุดในโลกนี้ เป็นเพราะส่วนใหญ่ของเชื้อราชนิดนี้อาศัยอยู่ใต้ดิน ประกอบด้วยเส้นใยเชื่อมต่อกันเป็นโครงข่ายยักษ์ แผ่ขยายไปทั่วผืนป่า โดยจะโผล่พ้นดินขึ้นมาเป็นดอกเห็ดให้เห็นเป็นครั้งคราวเพื่อแพร่พันธุ์เท่านั้น เห็ดเชื้อราชนิดนี้จัดเป็นปรสิตที่อาศัยกินเนื้อไม้ มันจะแทรกตัวเข้าไปกัดกินเปลือกและรากของต้นไม้ จนกระทั่งต้นไม้ค่อยๆตายไป แล้วจึงแพร่ไปหาต้นไม้ต้นอื่นต่อไปเรื่อยๆ เมื่อไม่นานมานี้ มีข่าวลือในโลกออนไลน์ เกี่ยวกับรูปถ่ายปลอมของเห็ดเชื้อราอะมิลาเรียออสโตแย ที่ตัดต่อให้ดูเป็นเห็ดขนาดมหึมา ทำให้ผู้คนจำนวนมากเข้าใจผิด และเดินทางไปตามหาเห็ดประหลาดในป่าแห่งนี้กันเป็นการใหญ่ แต่สุดท้ายก็ต้องกลับมาด้วยความผิดหวัง เพราะที่จริงแล้ว ส่วนของเห็ดชนิดนี้ที่โผล่พ้นดินนั้น มีขนาดเล็กจิ๋วเหมือนเห็ดธรรมดาทั่วไป ไม่ได้ตระการตาอย่างในรูปถ่ายแต่อย่างใด นี่คือ สิบ อันดับสิ่งน่าทึ่งใต้พิภพ ตั้งแต่การทดลองทางวิทยาศาสตร์สุดล้ำ ประวัติศาสตร์อันดำมืด ไปจนถึงสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาด ที่อลิสานำมาฝากค่ะ ความมหัศจรรย์ยังคงซ่อนอยู่มากมายเบื้องล่างพื้นดินที่เราเหยียบย่ำทุกวัน แค่ลองสงสัยใคร่รู้และหาข้อมูลเพิ่มเติมดู ก็จะได้ความรู้และความทึ่งเป็นของแถมกลับมาไม่รู้จบ สำหรับวันนี้ อลิสาคงต้องขอตัวลาไปก่อน หวังว่าทุกคนคงสนุกและได้เปิดโลกทัศน์ไปกับอลิสาในวันนี้นะคะ พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ